สวัสดีครับ วันนี้เรามา แนะนำการทำฝักเพกาดองนะครับ เพราะช่วงนี้นี่ออกเยอะมากๆนะ นี่เราได้ทำการไปตากแดดแล้วนะให้เขาเหี่ยวเหี่ยวสักนิดหนึ่งนะครับ คลายน้ำออก เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็หั่นเป็นเส้นๆประมาณนี้นะครับ เป็นชิ้นๆประมาณนี้ ช่วงนี้มันออกเยอะครับ กินไม่ค่อยจะทันนะครับ นั้นเรามาทำการถนอมอาหารเอาไว้เก็บไว้กินนานๆนะฮะ แต่ถ้าทำ เมนูนี้แล้วคือความขมนี่จะไม่มีเลยนะครับ จะมีแต่ความแซ่บนัวนะฮะ ท่านใดที่ไม่ชอบขมนะฮะลองทำเมนูนี้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรานำมาแช่น้ำเกลือไว้นะฮะพักไว้นะฮะ นะฮะ ครับระหว่างนี้เราไปทำน้ำดองกันนะครับ ครับเริ่มต้นด้วยที่เอาน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงหม้อไว้นะฮะแล้วก็เติมด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณสองถ้วยตวงนะครับถ้วยน้ำจิ้มนะฮะผมใช้เป็น น้ำส้มสายชูกลั่นจาก สับปะรดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็น้ำตาลนะครับ หนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะครับ ใส่ลงไป น้ำนี่เราก็กะเอานะครับพอดีกะให้ท่วม ฝักเพกาที่เราจะทำการดองพอดีครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาครึ่งอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ จากนั้นก็จุดแก๊สนะครับไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คน ให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันนะครับ จากตอนนี้นะครับเราชิมได้นะครับเราชอบรสชาติแบบไหนนะส่วนผมชอบรสชาติแบบนี้นะฮะ ขาดเปรี้ยวขาดเค็มขาดหวานก็เติมได้นะครับ เรามาทำการดองกันเลยนะฮะนี่ฮะฝักเพกาที่เราแช่น้ำเกลือไว้ก็จะออกสีประมาณนี้เลยนะครับ น้ำสีเขียวๆนี่ฮะนี่คือความขมของเขานะครับ นี่นะฮะ ภาชนะที่เราจะใช้บรรจุการดองนะครับก็เป็นโหลพลาสติกนะครับอ่า ครับ นำฝักเพกา ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ได้หนึ่งโหลพอดีเลยนะฮะ เขย่าเสด็จน้ำนิดนึงนะฮะจากนั้นทำการ เอาน้ำดองที่เราพักไว้ให้เย็นนะครับเน้นนะครับพักไว้ให้เย็นเลยนะฮะ มาเทใส่โหลภาชนะที่เราจะทำการดองนะฮะ เทใส่ลงไปฮะ ให้ท่วมเลยนะครับ ให้ท่วม นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ปิดฝา ครับนับจากนี้ไปประมาณสองอาทิตย์นะครับก็เริ่มรับประทานได้นะครับลองทำดูนะครับ